สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำแกงฟักใส่ไก่ค่ะ ค่ะ ก็จะมีฟักหอม มีกะทิ มีอกไก่ มีพริกชี้ฟ้า มีใบโหระพา พริกแกงเผ็ด น้ำปลา ผงชูรส น้ำตาลมะพร้าว ผงชูรสใครไม่ชอบตัดออกค่ะ ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ นี่คือฟักหอมนะคะ ปอกเปลือกออกให้หมดเลยนะ แล้วก็เอาไส้ออก ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นให้เรามาหั่น พอดีคำค่ะ ก่อนทำอาหารล้างมือให้สะอาดนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะหั่น พอดีคำประมาณนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นให้เรามาหั่นอกไก่ค่ะ ส่วนไก่ใครจะใช้ส่วนไหนได้หมดนะคะ จะเป็นสะโพกเป็นทั้งตัวเลยก็ได้นะ แต่วันนี้เราจะใช้ตรงส่วนอกนะคะ ก็จะหั่นพอดีคำค่ะ ชิ้นพอดีคำ ชิ้นก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนหนังก็หั่นไปด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดพริกแกงก่อนนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมก่อน ผัดใส่กับกะทินะคะ ผัดให้หอมก่อน ค่ะ หลังจากพริกแกงส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ จากนั้นก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่กะทิค่ะ ใครจะใช้กะทิสดก็ได้นะคะ ที่สะดวกเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ รอให้เดือดค่ะ พอเขาเริ่มเดือดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ฟักลงไปค่ะ ค่ะ เรายังไม่ปรุงเครื่องนะคะ รอให้เดือดก่อน รอให้เดือดค่ะ ค่ะ หลังจากที่เขาเดือดแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะปรุงเครื่องค่ะ เราจะปรุงเครื่องนะคะ เพราะฟักเราก็เริ่มใสแล้วนะ ค่ะ จากนั้นปรุงเครื่องค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ผงชูรสค่ะ ใครไม่ชอบตัดออกค่ะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ รอให้ทุกอย่างสุกค่ะ หลังจากทุกอย่างสุกแล้วนะคะ จากนั้นใส่ใบโหระพาค่ะ ใส่พริกค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะชิมค่ะ เราได้รสชาติที่ต้องการแล้วนะคะ จากนั้นก็ปิดแก๊สเลยค่ะ เพราะทุกอย่างสุกหมดแล้วนะคะ ค่ะ แกงฟักใส่อกไก่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ แกงเผ็ดฟักใส่ไก่เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ